ตาอ๋อย <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเยติกค่ะทุกคนวันนี้เยติกพามาเหรียญทงเหรียญทา มาเบิ่งหน้าเยติกพี่น้องนี่เด้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องว่ามันสิตกมานี่ แหลนมาเมื่อแล้วพี่น้องมื้อวานนี่เทลงเทลงตกลงมาค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ตกงามงามบ่มีลมบ่มีฟ้า ฝนอย่างเดียวเทลงเทลง มันงามบักคักเด้พี่น้อง เห็นเป็นคู่แดงๆนั่นทางรถไฟเด้อจ้าพี่น้องจ้าสันอ่า เพิ่นสิก่อสร้างทางรถไฟจ้าเส้นเอ่อ บ้านไผ่นครพนมนะคะ ทุกคน เพิ่นก็สร้าง สร้างตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นเริ่มสร้างนะ แหมพี่น้องทางทางพุ่นนี่เป็นขอนแก่นสะอ่า อิหยังก่อโกสุมเด้อจ้า พุ่นแหล่มาแล้วพี่น้อง พี่น้องว่ามันสิตกอีกบ่นี่คือเป็นจั่งซี้ <laughs> มื้อวานก็ก็ส่ำนี้ล่ะจ้านี่มื้อวานนี่ เทลงถืนลง แต่มื้อวานนี่ ตอนแรกว่าสิมันสิบ่ตก แต่ว่ายายติ๊กว่าตกแท้แน่นอน <laughs> มาชมบรรยากาศทงไร่ทงนา หน้ายายติ๊กพี่น้องย่ายายติ๊กกับหน้าพวกพี่สาวพี่ชายล่ะจ้าเป็นมุ่นเฒ่าแม่เนาะ เบิ่ง น้ำเต็ม อันนั้นก็เป็นเคียง สูบน้ำสูบว่าแม่นฝนสิบ่มาง่าย สูบเมื่อวานนี่ฝนมาเทลง บ่พอดีปานนี้ตัวลุงหลวน นี่เขา ลุงหลวดเจ้าบ่กู้มันง่ายเด้อพุ่น มันสิบ่ตกละโลกติ โอ้ยเย็นเย็น ได้ยินเสียงเขียดตะหน้าบ่พี่น้อง ฟังเสียงเขียดตะหน้ามวนเนาะพุ่น ผู้ยายติ๊กอันปลูกต้นมะม่วง ไว้นำคู่คันแท้นะพี่น้อง ก็เหลียปากงัวปากควายกันเลยเป็นต้นนี่ล่ะ <laughs> เหลียปากงัวปากควาย พุ่น เสียงเขียดตะหน้า ฮ้องโอ้ยม่วนแท้วะ มีม ฟ้าทะมึนมาแล้ว มันไหลมาหาเฮาได้เดี๋ยวนี้ พวกเจ้าว่าสิตกบ่นี่ <laughs> มาทางโกสุมเนาะ แม่น ถ้าฝนบ่ทื่นลงมาอีกส่ำนี้พอดีพอดีเด้พี่น้อง หญ้านี่เน่าตายหมดแต่ว่าก็ให้ระวังหอยเชอรี่ หอยเชอรี่มันมักกิน แต่ว่า ถ้าส่ำนี้ขังส่ำนี้กันขังหญ้าเน่าหมดตายเรียบ น้ำเหม็นอื้อล่ะพี่น้อง เจ้าคือบ่เอาเครื่องขึ้นไปไว้ ปะฝนมาแล้วฝนน้ำลงไหลลงท่อเบมเบมเบมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเล่นนาน้ำยายติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่ เป็นตาย้านแท้มืดมาแล้ว ปุยติ๊กเฮ็ดนาหว่านจ้ะพี่น้อง มันก็หว่านโคมหญ้าโคมหยังไปจั่งซี้ล่ะเพราะว่านายิอันนาหมู่ยายติ๊กนี่เป็นนาที่หญ้าแห้งนะพี่น้องเทิง <laughs> คือว่าล่ะคนก็บ่ค่อยได้อยู่อยู่นาเนาะถ้าแม่นได้อั่นมาอยู่ท่งอยู่ท่าได้เฝ้าท่งเฝ้าท่าเฝ้าไร่เฝ้านาก็สิดีอยู่ก็สิบ่หญ้าคัก อืม แต่ว่ามันแฮ่งเป็นนาคุ้มมีมีห้วยอยู่อ้อมไปจั่งซี้นะมันเลยก็ก็เลยได้กินนะพี่น้อง มันบ่แล้งเพิ่นแล้งเราก็แม่นเพิ่นแล้งบักคักเราก็บ่ค่อยแล้งปานใดนะเบิ่งปลาซิวหยาบหยาบอยู่พู้นปลาซิวบ่หยาบหยาบอยู่เฮ้ยแม่มยังมาสิมาตกลูกข่อยบ่ทันได้มาแต่โรงเรียนอยู่มักมาตกแต่ยามนี้ยามเด็กน้อยเลิกโรงเรียนยามคนเลิกงานนี่อยู่ไหน <laughs> งูงูอย่าติกแล้วเยอะตายยังว้ายอย่าไปไปงูตาย ตายไหมยังสิไปบายอยู่มื้อเช้าเขาก็เห็นงูอยู่อั่นข้างเรือนเราข่อยไปตากสินตากผ้าถุงข่อยสะเดือสะเดือแลนเลย
หุ่มดีแต่ว่าพวกพายุ
เนาะเป็นโฮมดีแล้วก็ใหญ่งามเร็วเนาะมีสามหนองมีสามบ่อ
โอ้ห่างกันสักสามสี่เมตรสี่เมตร
บ่ข่อยว่าปลูกใส่คันคูคันแท่นาเราเนาะเฮ้ยเนาะปลูกใส่ให้มันได้เป็นฮ่มยามเราเฮ็ดเวียก นี่แหมป๊าดยังไดยังใหญ่เร็วแถมมันของก็มาปลูกสองปีได้สอง
มันมีห่มใหม่มันก็ร่มรื่นเย็นดี
พุ่นเนาะแต่ว่าคือเซาแหล่แล้วล่ะหึ
จางไปแล้ว ลมพัดไปคนแล้ว
ตายออกมาเลาะทุ่งเลาะท่าแต่ว่าเห็นบ่แบกมาจุกมานำ
บ่มีน้ำ
คือบ่เอาหญ้าคือบ่เอาอันแนวมาตัดหญ้าคันแท้ <coughs>
ไปมากันอยู่บ้านเฮ้ย
อันนี้ก็เป็นต้นยางนานะพี่น้องถ้าพอหาเน็บหาเน็บมันก็เกิดนี่
เดี๋ยวมาอยู่บ้านซะก่อน
นี่ต้นยางนาเด้พี่น้องแล้วเน็บมื้อนี้เฒ่าแม่มาเอาเครื่องกระตาเห็ดเพาะกับเห็ดแดงมาเก็บซุมื้อจนยายติ๊กบ่อยาก <laughs>
อ่อนบ่บ่
ขาอ่อนมีไหมถ้าคนน่ะปรุงแต่งมันดีๆได้กินหมดปีเลย นี่พี่น้อง อันต้น ต้นยางนา ดึงเอาแน่เด้อเฮ้ย บ่เสียมมานำ อันนี้ก็เป็นกอตะไคร้ รอบนี้อัน เห็ดเพาะนะพี่น้อง มันออกล่ามมาฮอดพี่ฮะ พี่เด้ ออกล่ามมาฮอดพี่เด้ เห็นดินแตกๆ ผุๆนี่ นี่ห้อยแม่เขี้ยวเด้พี่น้อง นี่ ห้อยเถ่าแม่ ห้อยเถ่าแม่มาเคี่ยวแล้วมื้อเช้า ได้เคิงกะตา ป่ายางนาขนาดมีส่ำนี้ก็ได้กิน พี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นดอกกระเจียวเด้อค่ะนี่ อันนี้ต้นดอกกระเจียวยามหน้าดอกกระเจียวออกก็พอได้ลวกได้กินอยู่ นี่ นี่เห็ดเพาะ อีแม่เก็บมื้อนี้ก็เห็ดเพาะเห็ดแดง เห็ดหน้างัวพี่น้อง ทางนี้ติกว่านั่น ข้าวเจ้าจ้างานนี่ งานเทิงสานี่ ว่านข้าวเจ้าเฮ็ดข้าวเจ้านำเฮ็ดข้าวเหนียวนำนะพี่น้อง ข้าวเจ้าก็พอได้กิน ซ้ำสิกินก็บ่หมดดอกแห้งแก้วไปขายเอาไปขายให้รถเกี่ยว พุ่นพี่น้องต้นยางนาอ๋อ เฒ่าพ่อ กับเฒ่าแม่เราปลูกไว้แต่โดนแล้วล่ะ ปลูกไว้อ้อมภูสา ปีหน้านี่ล่ะพี่น้องปีหน้าเฒ่าแม่เราสิเพาะ อันต้นยางนาขายเด้อพี่น้อง มองปีก่อนนั่นพวกยายติ๊กเพาะ เฒ่าแม่กับพวกยายติ๊กซุมพี่น้องกับของนี่ล่ะ อัน ลูกเฒ่าแม่นี่นะเฮ็ดนำกัน เฮ็ดนำกันครอบครัวหมู่เฮานี่ล่ะพี่กับน้อง เฮ็ด แสนต้นฮอดก็บ่คู่กันพี่น้องฮอดบ่ ฮอดบ่พอขาย ปีนี้คนมาถามบึ้มบึ้มอยู่เฒ่าแม่เลาบ่ได้เฮ็ดเลา เลายาก เลาไว้เพาะขายเลายากนำไปสร้างโบสถ์ <laughs> น้องพี่น้อง พี่น้องว่าแตกๆนี่แม่นเห็ดเพาะบ่ เพาะบ่ บ่ เฒ่าแม่เลาเอาซื้อได้บ่ ตาไว้จะลกเอาเลยติ
อ๋อ มีปลาดอก
เจ้ามีดมาแส จะไปเอาจัง
งานตัวเฉียงหน้า
อ๋อ เออ อันเอาไปลวกกินกับป่นอึ่งพอดี
ที่ที่ทาง
ถ้าตกแต่งมันดีๆมันออกดีๆเลยเนาะ เพราะว่ามันซุ่ม มันซุ่มมันเลยบ่ตาย พุ่น อันดอกมัน ดอกข่าเอาไปกินกับ ลาบงัวเอาไปกินกับก้อยแซ่บปานหยัง
อืมกินลาบเป็ดเด้
พุ่นพี่น้องมะกอกต้นหมู่ของเฮาเป็นละเด้ อันเด้
เก็บไป
ต้นมะกอกแต่มันดิบอยู่มันบ่ทันสุก อันของหมู่เฮามันสิออกบ่พร้อมหมู่ดอกต้นนี้ อันเพิ่นสิออกยาม ยามหมู่ออกแล้วจั่งซี้ นั่นล่ะก็เลยได้กินแต่ว่าอีกต้นหนึ่งอ่ะหน่วยทอกำปั้นพี่น้องอีกต้นหนึ่ง ใส่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่น มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานํกันเนาะพี่น้อง ต้นอยู่ทางพุ่นล่ะพี่น้อง แต่ต้นนั้นบ่ทันเป็นเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเป็นป๊าดพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยคือมืดแท้บุ มืดบักคัก <laughs> ต้นมะกอก มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานํกันเนาะจ้าเนาะ เป็นยังไงเอาค่ะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสู่ผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กเนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ตาไว้
บ๊ายบาย
<laughs>